เบาะเป่าลมอเนกประสงค์ที่สามารถใช้ได้ทั้งในรถนะครับหรือว่าเอาไปกางเต็นท์กางแคมป์ที่ไหนก็ได้และตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานโคตรง่ายคุณกางมันออกมาแบบนี้มันจะมีช่องให้คุณสามารถเป่าลมเข้าไปได้ที่ตัวเบาะนะครับแบบนี้และตัวนี้วันนี้นะสามารถใช้ตัวเป่าลมที่ ต่อกับช่องจุดบุหรี่ในรถยนต์ได้นะครับมันจะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าปั๊มลมขนาดเล็กนะครับและเจ้าชุดนี้นะครับสามารถใช้กับปั๊มลมที่สามารถเสียบต่อกับช่องจุดบุหรี่ภายในรถยนต์เพื่อสูบเบาะแล้วก็พับเก็บได้เลยในในเวลาเดียวกันนี่แบบนี้นะครับเปิดนี่แล้วก็สูบไปใช้เวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีครับลมที่บอกว่าได้จากตัวปั๊มเนี่ยบอกเลยว่าโคตรแรงมากคุณไม่จำเป็นว่าต้องรอนานนะครับสามารถสูบเข้าไปแล้วก็นั่งรอนะครับร้องเพลงฟังกินอาหารไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนอนกันหลังรถวันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ไปจอดนอนตอนข้างทางหรือว่านอนตามปั๊มหรือว่ามีลูกเล็กนะครับที่ชอบนอนอยู่หลังรถของเราเพียงแค่เราสูบเนี่ยเห็นไหมมันจะเริ่มกางออกแล้วนี่อ่านี่สูบเข้าไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมนี่นี่เห็นไหมอ่า สูบแบบนี้เลยแป๊บเดียวเห็นไหมเริ่มกระจายออกมาแล้วเริ่มเป็นเบาะให้เห็นแล้วหน้าตาเริ่มออกแล้วนี่เลยอ่า นี่เลยนี่เลยแบบนี้เลยนี่โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง คุณก็เลือกความเออเขาเรียกอะไรนะคุณสามารถเลือกความแข็งได้สมมติว่าอ่ะผมผมกลัวมันจะแข็งไปผมอ่ะแค่นี้แหละพอแล้วนะและตัวเนี้ยผมจะให้คุณดูนะตัวเนี้ย ถามว่าใช้ในรถด้วยหรือว่าใช้ข้างนอกได้ไหมตัวนี้ถ้าคุณอยากใช้ข้างนอกที่พื้นธรรมดาเนี่ยคุณก็วางเฉยๆมันก็นอนได้แล้วแต่ถ้าคุณอยากจะใช้ในรถนะครับที่จะปูเข้าตรงนี้คุณก็สูบขาเข้าไปด้วยนะครับมันจะมีขาเป็นฐานให้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูหน้าตามันจะออกมาเป็นไงเดี๋ยวมาสูบต่อกันอีกชั้นหนึ่งนะเราต้องสูบเพิ่มเข้าไปอีกนี่เดี๋ยวสูบให้ดูนะครับนี่เอาเลยเอาซี่นี่เดี๋ยวสูบให้ดูปิดจุกก่อนแล้วก็เอาปั๊มมานี่เดี๋ยวให้ดูเราก็สูบเข้าไปแบบนี้ฟ้าบนะครับแล้วเราก็เปิดสวิตช์สูบขาเข้าไปเพื่อให้ตัวขาเนี่ยมันเป็นฐานรองตอนนอนหลังรถของเรานะครับเพราะว่ารถเราเนี่ย ตรงที่ว่าเขาเรียกที่พักเท้ามันจะว่างตัวนี้จะเป็นตัวกั้นระหว่างช่องว่างเพื่อให้เราไม่ตกลงไปนี่เดี๋ยวสูบให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูให้เห็นภาพเลยดีฝ่านะครับว่าซื้อไปจะใช้งานยังไงนะทำยังไงดี โอ้ยเดี๋ยวนะอุลุดนี่นี่นี่อ่าสูบเข้าไป ขอตึงๆหน่อยขอตึงๆหน่อยเพราะว่าผมตัวใหญ่นะครับเพราะผมเป็นคนตัวใหญ่และตัวหนักด้วยนี่โอ้โหนี่ โอ้โหสูบโคตรเร็วเลยนะครับนี่อ่าเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าจะใส่หลังรถได้ยังไงบ้างนี่เราก็ใส่หลังรถเขาเรียกว่าแคลปใช้ได้ทั้งกระบะและรถเก๋งนะครับนี่วิธีการใส่เราก็เอาไอ้ด้านขาเนี่ย สอดเข้าไปแบบนี้ฟืบฟืบยัดเข้าไปปังปังปังนี่ฟืบนี่แล้วเราก็ทุบนี่คุณก็จะได้ที่นอนหลังรถโดยที่ไม่มีช่องว่างเลยคุณเวลาคุณจะนอน มันจะแถมหมอนให้คุณด้วยเป็นหมอนเป่าลมคู่เซ็ตมันอีกสองใบเนี่ยเราก็โยนเข้าไปฟู่ฟู่อ่าเด็กๆขึ้นรถได้นะนอนได้นี่เลยคุณก็เข้าไปแล้วคุณก็นอนเห็นปะมันจะไม่มีช่องว่างเลยแล้วมันก็แข็งแรงและรองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆอ่านี่คือความสุดยอดของมันและวันนี้หนึ่งชุดเนี่ยผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนี่หนึ่งชุดคุณจะได้อะไรบ้างตัวนี้ปกติเขาขายกันพันกว่าบาทนะครับชุดหนึ่งสามารถใช้ได้ทั้งรถเก๋งและรถกระบะหนึ่งชุดนี่เดี๋ยวให้ดูของแถมก่อนหนึ่งชุดมีอะไรบ้าง คุณจะได้ หมอนสองใบนะครับเป็นหมอนเป่าลมแบบนี้สองใบแล้วก็ตัวปั๊มลมนะครับที่สามารถเสียบต่อกับช่องจุดบุหรี่ของรถยนต์ได้เลยคุณจะพกไปใช้ที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมีไฟบ้านก็ได้หนึ่งชุดแถมให้ฟรีและนี่เลยตัวเด็ดของมัน เป็นเบาะเป่าลมชิ้นใหญ่สุดของมันนะครับวันนี้คุณจะซื้อหนึ่งแถมอีกสามชิ้นวันนี้ จากราคาพันกว่าบาทเราไม่ขาย
ไม่ขาย
วันนี้หนึ่งชุดนะครับเอาราคาพิเศษเพียง
เที่ยง
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะ ตัวปั๊มลมเนี่ยไปหาซื้อทั่วไปนะที่ผมซื้อให้ลูกสูบสระน้ำเล่นเนี่ยก็สามร้อยกว่าบาทแล้วแต่วันนี้ทั้งชุดเนี้ยพร้อมเบาะพร้อมตัวปั๊มลมเนี่ยเอาไปเก้าร้อยเก้าสิบบาทคนไหนรับได้ให้พิมพ์ราคาลงใต้คลิปนี้ระบบจะดูดเข้าช่องแชทแจ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรที่ไม่แชทแต่ไม่ต้องโอนเงินนะครับเพจเราของแท้เก็บปลายทางทั่วประเทศไทยอ่ะคนไหนรับได้เก้าร้อยเก้าสิบบาทพิมพ์มา
พิมพ์มา
พิมพ์มา